ปัญหาที่นักการตลาดยุคนี้ต้องเจอ สื่อสารผิดกลุ่ม ใช้งบประมาณมากเกิน กลยุทธ์ไม่เหมาะสม ทำแล้วไม่เป็นไปตามแผน วัดผลไม่ได้ ไม่เข้าใจ Digital Marketing NEO ACADEMY จึงได้พัฒนาหลักสูตร Mini MBA Digital Marketing Management เพื่อช่วยให้นักการตลาด ผู้ประกอบการ หรือคนที่มีความสนใจเรื่องการตลาดดิจิทัล สามารถเรียนรู้และพัฒนาสู่การเป็นผู้บริหารการตลาดดิจิทัล ที่สามารถกำหนดกลยุทธ์ เลือกช่องทาง วางแผน และบริหารการตลาดเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยหลักสูตรนี้ประกอบไปด้วย 6 Module การเรียนรู้ 1. หลักการความรู้พื้นฐานของการตลาดดิจิทัลในยุคไร้รอยต่อ 2. วางตำแหน่งทางการตลาด เป้าหมาย และกลยุทธ์ 3. วางกลยุทธ์การตลาดโดยใช้คอนเทนต์ 4. การจัดการช่องทางและสื่อโฆษณาดิจิทัล 5. การต่อยอดการตลาดด้วยข้อมูล 6. การบริหารจัดการทรัพยากรในการทำการตลาดดิจิทัล ผู้เรียนจะได้พบกับอาจารย์และผู้เชี่ยวชาญด้าน Digital Marketing 8 ท่าน ที่มาพร้อมกับความรู้และประสบการณ์แบบจัดเต็ม โดยเรียนรู้ผ่านระบบ Neo Hybrid Learning
ในหลักสูตร Digital Marketing Management เนี่ยเราจะเป็นการทำหลักสูตรที่เรียกว่าไฮบริดครับ คือนอกจากจะมีการเรียนรู้แบบออนไลน์แล้ว ยังมี 2 ครั้งนะครับ ที่จะเป็นการเรียนแบบออฟไลน์ครับ ที่ผู้เรียนในรุ่นเดียวกันเนี่ยจะสามารถไปพบเจอกันได้นะครับ ซึ่งวันแรกเนี่ยจะเป็นวันที่มีการเรียนรู้เรื่องของการทำเวิร์กช็อปก็จะได้พูดคุยได้พบปะกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากได้ความรู้แล้วยังช่วยในเรื่องของ networking ด้วย และอีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันสุดท้ายของหลักสูตรครับ ยังได้พบเจอกับวิทยากรมี Q&A เนอะมี session ถามตอบอะไร นอกจากนั้นเนี่ยในวันนั้นเนี่ยยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยนั่นก็คือพิธีมอบ Certificate นะครับ ซึ่ง Certificate ของหลักสูตร Digital Marketing Management เนี่ยเป็น Certificate ที่ได้รับการรับรองจากวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะครับ ซึ่งก็จะช่วยการันตีในเรื่องของความรู้ แล้วก็สามารถนำเอา Certificate นี้ไปใช้ต่อยอดในการทำงานต่อไปได้ อย่างชัดเจนมากครับ
บอยคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆนะถ้าคนกำลังสนใจหรือกำลังมองหาอะไรที่มันเป็น digital marketing ซึ่งทุกๆอย่างที่อาจารย์สอนอ่ะคือมันนำไปเอาไปใช้ได้จริงๆนะครับ เช่น trick ในการแนะนำพวกเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มอะไรเพื่อให้เราหา insight หรือ Data บางอย่างนะครับบอยว่าอันเนี้ยน่าสนใจมากๆ
Marketing ก็เป็นเรื่องที่จริงๆเป็นความรู้ที่ทุกคนน่าจะรู้และมีประโยชน์ เพราะว่าในโลกอนาคตที่ AI จะเข้ามาหรือว่าต่างๆ มันทำให้มนุษย์เรางานจะน้อยลงใช่ไหมครับ เรื่องของความรู้รอบด้านก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราอยู่ได้ในสังคมในอนาคตอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าเอาไปปรับใช้กับ งานของตัวเองได้ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทุกคนมากๆครับ
หากคุณพร้อมที่จะก้าวมาเป็นผู้บริหารการตลาดดิจิทัล อย่ารอช้า ลงทะเบียนเรียนหลักสูตร Digital Marketing Management หลักสูตรที่ได้รับการตอบรับดีที่สุดจาก NEO ACADEMY